อนุพงศ์นะครับ วันนี้เราจะมาเซตค่าเราเตอร์ให้กับลูกค้านะครับ
นั้นแหละ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราเอาสายแลนมาเสียบที่ช่องแลนนะครับ แล้วไปด้านหนึ่งเรามาเสียบที่ แลนของ ONU นะครับผม แล้วเอาแลนอีกเส้นหนึ่งนะครับ เสียบเข้าแลนเหมือนกัน แล้วก็มาเสียบไว้ที่ตัวโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ขั้นตอนต่อมาเอาสายไฟเบอร์นะครับ เสียบเข้าที่ตัว ONU
อะไรกันนะ
จากนั้นทำการเปิด หน้าเว็บของ Hubac ขึ้นมานะครับ แล้วทำการ Connect จากนั้นเช็คค่า power นะครับ แล้วใส่ค่า activate 10 หลักของลูกค้า แล้วทำการเซฟ จากนั้นนะครับรอจน con ค้าง แล้วทำการย้ายสายแลนมาเป็นช่อง WAN แทนนะครับ แล้วรอให้หน้าเว็บ AIS ขึ้นมานะครับทำการใส่สี่เลขท้ายนะครับ ของลูกค้า แล้วรอ 60 วิ แล้วเว็บ test speed จะขึ้นมานะครับ เราก็ test speed ส่งนะครับ แล้วขั้นตอนต่อมารออีก 15 วิ พอครบ 15 วิแล้วทำการเข้าไปตั้งโปรแกรมเซต Wi-Fi ให้กับลูกค้าครับถือเป็นการจบขั้นตอนครับ